เอ้าแบกอะไรมาเยอะแยะล่ะ
มันเท่ดีอ่ะเราชอบอ่ะ
บางทีมันก็เยอะไปหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
นี่ใบเดียวอยู่เดี๋ยวให้ดูใส่อะไรได้บ้าง
ใบแค่นั้นใส่ของได้เยอะหรอ
โหแน่นอน
ไหนขอดูหน่อยมีอะไรบ้างอ่ะ
นี่
ใบเล็กแค่นี้ใส่ได้เยอะเนาะ
เยอะสิเนี่ยยังเหลือที่ว่างอีกนะเนี่ยใส่ได้อีก
หิวแล้วอ่ะไปกินข้าวปะ
ไปกินก็ได้ปะไปแป๊บนึงนะขอใส่ของก่อน
ได้ จะรีบไปไหนหรอไม่เห็นหรอว่าคนเขาเดินอยู่อ่ะ
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวเราช่วยเก็บเอง
เออดูสิเดินไม่ดูเลยอ่ะของเราหล่นหมดเลยอ่ะ
บอกแล้วให้ใช้กระเป๋า UTK ตั้งแต่แรก
เออเราก็ลืมคิดเลยอ่ะ
ซื้อไม่ได้เดี๋ยวเราพาไป
ไปซื้อกัน
งั้นเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปซื้อนะ
กระเป๋า UTK ดีไซน์สวยงาม แข็งแรง ทนทาน เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย นึกถึงความ strong นึกถึงกระเป๋า UTK